รู้หรือไม่ในยุคหนึ่งของไทยเคยมีอาชีพนอกกฎหมายที่ชื่อเสียงในโลกใต้ดินของพวกเขาโด่งดังไม่แพ้ไปกว่าดาราเลย และอาชีพนั้นก็คือมือปืน ในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงต้นยุค เก้าสิบ ถือเป็นช่วงที่ประเทศไทยมีคดีรับจ้างสังหารเกิดขึ้นบ่อยที่สุด เพราะจากปัญหาการเมืองและการแย่งชิงผลประโยชน์ในธุรกิจต่างๆ ทำให้อาชีพมือปืน หรือการจ้างวานฆาตกรรมได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในโลกที่กฎหมายศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่าแบงค์พันซะอีก แต่ชีวิตของมือปืนไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนังหลายเรื่อง พวกเขาเกิดจากความยากจนและความอายุติธรรมที่ผลักให้คนธรรมดาต้องเดินเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด พวกเขาต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง นอนหลับได้แค่ครึ่งๆกลางๆ เพราะในโลกนี้ผู้ล่าก็ถูกล่าได้เช่นกัน และการจะถอนตัวออกจากเส้นทางนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะยิ่งรู้เรื่องของนายมากแค่ไหนก็ยิ่งไม่มีทางกลับไปเป็นคนเดิมได้เท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้ผมสนใจภาพยนตร์เรื่องมือปืนเป็นพิเศษ ด้วยฝีมือการกำกับของคุณพุทธิพงษ์นาคทอง ที่สร้างผลงานรายได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านมา สาม เรื่องติดแล้วใน โฟร์ kings ทั้งสองภาคและวัยหนุ่ม ด้วยสไตล์การเล่าเรื่องที่มักจะสะท้อนถึงด้านมืดและความเหลื่อมล้ำในสังคม ผมจึงอยากเห็นมือปืนในมุมมองของคุณพุทธิพงษ์ว่ามันจะสะเทือนใจได้แค่ไหน และถ้าใครอยากสัมผัสเรื่องราวนี้ด้วยตัวเอง ภาพยนตร์เรื่องมือปืนได้เข้าฉายแล้ววันนี้ สามารถรับชมได้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ทุกสาขา